โอเคครับก็กราบสวัสดีครับท่านผู้เจริญทุกคนทุกท่านเลยนะครับนะวันนี้นะครับเราอยู่กับการรีวิวตัวละครอย่างตำนานซาโฮครับถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับ โอเคครับนะเรามาดูความสามารถของตำนานซาโฮกันก่อนดีกว่านะครับเนาะคือมันจะมี2เวอร์ชันนะครับเนาะเวอร์ชัน Evo แล้วก็เวอร์ชันตำนานแต่ผมขออ่าน skill ในเวอร์ชันของตำนานซาโฮเลยดีกว่านะครับเนาะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ โดยความสามารถนะครับเนาะมีความสามารถอยู่ที่เมื่อฝ่ายตรงข้ามตกแลนด์มาร์คหรือก่อสร้าง 50% สร้างลูกไฟปีศาจในพื้นที่แลนด์มาร์คทั้งหมดและก็เมื่อเราตกพื้นที่ไฟปีศาจของเรานะครับโอกาส 70% ติด buff มะนาวเน่าใส่ศัตรูที่อยู่ในแถวทั้งหมดแล้วก็อีกความสามารถหนึ่งเมื่อทอยเต๋า 65 เลือกทอยเต๋าหน้าหลังครับ เอาล่ะครับเดี๋ยวเรามาดูความสามารถที่2กันดีกว่านะครับความสามารถที่2นะครับเมื่ออยู่ใน turn ของเราแล้วเราไปตกลูกไฟนะครับโอกาส 75 โยนฝ่ายตรงข้ามแบบสุ่มนะครับนะ แล้วก็ จะยกเลิกค่าผ่านทางในกรณีพื้นที่ที่ตกเป็นพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามก็พ่วงจากความสามารถแรกนะครับก็คือ มันจะมีลูกไฟบนเมืองของฝ่ายตรงข้ามและถ้าเกิดเราไปตกมันจะมีโอกาส 75% โยนฝ่ายตรงข้ามแล้วหลังจากนั้นก็จะยกเลิกค่าผ่านทางให้ด้วยนะครับนะ แล้วก็ความสามารถในการโยนเนี่ยมันจะบังคับฝ่ายตรงข้ามไปยังพื้นที่ที่แพงที่สุดของเรานะครับเป็นแลนด์มาร์คที่แพงที่สุดนะครับนะ ส่วนความสามารถลูกไฟปีศาจนะครับเนาะก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่ของลูกไฟตรงที่บริเวณลูกไฟปีศาจโอกาส 70% skill ทุกๆอย่างจะไม่แสดงผลและโอกาสทอยเต๋าจะหายไป แล้วก็ มันจะเอาออกก็ต่อเมื่อนะครับนะ ฝ่ายตรงข้ามมาตกหรือเราไปตกนั่นเองนะครับนะ ทั้งหมดทั้งมวลก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยวเราไปดูอีกตัวหนึ่งนะครับนะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูอีกตัวหนึ่งเนาะเป็นทางด้านของ Evo Saho นะครับเนาะซึ่งความสามารถก็ไม่ได้ต่างอะไรจากอันแรกมากมายนะครับเนาะแต่จะต่างกันตรงที่เปอร์เซ็นต์นะครับนะเปอร์เลยว่ะ ถึงขั้นต้องเรียกว่าเปอร์เลยนะครับนะ โอเคครับเนาะความสามารถก็จะเป็นทางด้านของ มันจะลดจาก 50 เหลือ 45 แล้วก็ buff มะนาวเน่าเนี่ยก็ลดลงเหลือ65 เช่นกันนะครับเนาะส่วน skill โยนเนี่ยก็เปอร์เซ็นต์ก็จะลดลงด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับนะก็คือเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะน้อยลงเนาะแต่ว่า skill ยังเหมือนกันหมดทุกตัวนะครับเนาะ วันนั้นเพราะฉะนี้ผมเลยขออนุญาตรีวิวเป็นทางด้านตำนานซาโฮเลยดีกว่าเนาะจะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับนะ โอเค เดี๋ยวเรามาจัดจี้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ จี้ที่ผมเลือกใช้ก็จะเป็นทางด้านของ 1 หมวกไทเทเนียม 2 โดรนก๊อปปี้ระเบิด 3 อุปกรณ์เขียนแบบเรืออวกาศและ 4 รองเท้าโล่นะครับนะ ทั้งหมดทั้งหมดก็จะประมาณนี้เนาะโอเค เดี๋ยวเราไปเข้าในเกมกันเลยดีกว่านะครับนะ ผมขออนุญาตเลือกเป็นทางด้านของ map arena แล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราจะลองไล่ map ไปเรื่อยๆเนาะผมจะเลือก map arena ก่อนแล้วก็ไป Merge Land เนาะแต่ Merge Land นี่ผมไม่แน่ใจว่าจะเล่นไหวไหมแต่จะลอง arena ก่อนเนาะแล้วก็ ด่านแรกจะเป็น arena แล้วก็หลังจากนั้นจะต่อด้วยทางด้านของด่าน จานปาร์ตี้ลูกโป่งแล้วกันนะครับนะลองเล่น2ด่านนี้ก่อนนะครับนะโอ้โหเจอเป็นทางด้านไวนาเดียแล้วก็จี้เครื่องรางนะครับนะขอมาส่องก่อนเป็นทางด้านตราไม่เคลื่อนย้ายนะครับนะตามด้วยของคู่มือไกด์ที่ผิดพลาด แกนแม่เหล็กกักขังและก็หมวกป้องกันหรือว่าขอไปครับหมวกกำแพงเหล็กเนาะก็ไม่ได้น่ากลัวเท่าไหร่นะครับแต่ก็อันตรายอยู่นะถ้าเกิดเราโดนโจมตีทะลุหมวกเนาะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วถือว่าเป็นการมารีวิวเลยแล้วกันนะครับนะ ดูกันว่า 65% ทอยหน้าหลังออกไหมออกนะครับนะคือไอความสามารถทอยหน้าหลัง 65% นะครับมันทอยให้ก็จริงแต่มันไม่ได้เตะฝ่ายตรงข้ามให้นะครับมันแค่ให้เลือกทอยหน้าหลังได้เฉยๆแล้วจังหวะนี้ขอทำการสร้างแลนด์มาร์คไปก่อนครับนะ ผมทอยถอยหลังไปเลยแล้วกัน อย่า นึกว่าออก10ลงเกาะล้างนั้นร้องเลย โอเคปัญญาติดดีครับนะแต่ลูกไฟเราไม่ออกนะครับคือต้องบอกก่อนว่าข้อด้อยของตัวนี้นะครับนะคือถ้าเกิดมันไม่มีลูกไฟมันทำอะไรแทบไม่ได้เลยนะครับอันนี้ก็คือข้อด้อยของมันเนาะ ประมาณนี้เนาะ คือจริงๆเนี่ย พวกคุณอาจจะสามารถประยุกต์ใช้ด้วยการนี่ไงความสามารถติดแล้วเนาะเมื่อฝ่ายตรงข้ามก่อสร้างหรือตกแลนด์มาร์คหรืออัปเกรดแลนด์มาร์คนะครับนะมันก็จะมีโอกาสนะครับนะ 50% ผุดลูกไฟในทุกๆที่เลยนะครับนะเดี๋ยวเราขอทอยไปที่12ก่อนแล้วกันเนาะ นะทอยได้เลยครับพยายามสร้างแลนด์มาร์คให้ครบทุกลายนะครับจะได้เล่นง่ายๆเนาะ แต่ไม่เป็นไรครับเนาะ skill เหมือนจะไม่ออกเนาะ ขอทอย12ด้านหน้าครับเนาะไปลงลูกไฟนะ และก็เป็นไปตามที่คาดครับเนาะทอยไม่ได้ ปัญญาเด้งครับจังหวะนี้นะ รองเท้าโล่ออกให้ครับชาร์จโล่เรียบร้อยแล้วนะ2ขั้นแต่ว่าทางด้านของเด้งไม่ออกให้นะครับนะ คือถ้าเกิดใครเนี่ยไม่ได้กังวลเรื่องการโจมตีเนี่ยแนะนำว่าถอดรองเท้าโล่แล้วไปใส่เป็นทางด้านของไพ่ทาโร่หมี น่ารักนะครับนะ จังหวะนี้โดนครับทำงานเนาะทำการ ผุดไปข้างๆเมืองเราเป็น triple victory เนาะแล้วทอย2ออก double 4ครับนะสุดยอดเลยฮะนะ น่าจะการ์ดต้องแตกนะครับเนาะกลัวซื้อไม่พอเนาะใช้ไปก่อน โอเคครับ จังหวะนี้ ผมขอเสี่ยงกดขี้คู่ทอย79แล้วกันนะครับนะ จังหวะนี้ออก9ไปครับนะ ว้ามาลายนี้แล้วกัน เอ้าแล้วจังหวะนี้ลูกไฟโยนของเรา 70% ไม่ออกครับนะ โอ้โหเละ มารีวิวหรือมาขายขำครับเนี่ย เหมือนมาขายขำเลยนะครับเนี่ย ผมทอย10ไปเลยแล้วกันนะโอ้โหทอยพลาดครับนะออก9นะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร คือไอ้ลูกไฟนะครับมันจะผุดก็ต่อเมื่อฝ่ายตรงข้ามเป็นคนก่อสร้างนะถ้าเราก่อสร้างเองมันไม่ติดให้นะจ๊ะ อันนี้บอกไว้ก่อนเนาะถ้าเกิดลูกไฟเราง่อยขึ้นมาเนี่ย รับรองลองครับนะ จังหวะนี้โดนระเบิดขว้างรัวๆครับนะเรียกได้ว่าทำงานได้มีประสิทธิภาพจริงนะเอาไว้กันพวกสายวิกได้นะครับนะรับรองปวดหัวเนาะ จังหวะนี้ลุ้นทอยหน้าหลังออกไหมทอยหน้าหลังออกครับกดขี้คู่ปาด10ไปครับนะ ออก12ครับนะฮันแน่ทอยได้ไม่เหลืออะไรเลย ปาด2ไปรอบนี้จังหวะนี้ต้องได้ปะออก4ไปครับนะ อะไรของมันวะ ไม่โดนไปเยอะนะครับนะ เอาเป็นว่าผมกด7เลยแล้วกันตรงตัวไป ออก8ครับนะไม่เป็นไรเนาะโยนเขาครับนะ เอ้ยอ๋อเขามีตาไม่เคลื่อนย้ายหนึ่งครั้งนะครับนะ โอเคได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวจังหวะนี้เราจะทอยไปไหนดีนะอ่ะลองกดคู่ขี้ทอย12ดูนะครับนะ จังหวะนี้เราจะตก landmark เขาแล้วลุ้นให้ skill โยนออกนะโยนออกไหม skill โยนออกนะครับนะมันจะทำถ้ามีลูกไฟบน landmark ของฝ่ายตรงข้ามแล้วเราไปตกลูกไฟแล้ว 70% ของเราออกมันจะยกเลิกค่าบัตรทางบนเมืองเมืองนั้นแล้วหลังจากนั้นจะทำการโยนฝ่ายตรงข้ามแบบสุ่มถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามเขามีหมวกป้องกันมันก็จะป้องกันเอานั่นเองครับนะแล้วจังหวะนี้เราจะ triple victory แล้วนะครับทำไปเล่นไป ตอนนี้ลูกไฟเราก็ยังพอมีอยู่ในระดับหนึ่งนะต้องลุ้นให้เขาก่อสร้างเรื่อยๆนะครับนะ แต่ตอนนี้เขาไม่มี marble จะก่อสร้างนะ ถ้าเกิดอ้าวเห็นไหมจะเห็นได้ว่าเมื่อกี้เห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะครับก็คือเขามาตกลูกไฟของเราแล้ว skill ของเราติดมันจะทำการยกเลิกการทอยเต๋าทุกอย่างแล้วก็ skill ทุกๆชนิดของเขาจะไม่แสดงผลนั่นเองนะครับนะ โอเคเดี๋ยวผมทอยไปไหนดีเนี่ย ผมขอทอยไปที่10ดีกว่าแล้วกันนะ โอเคได้เบิ้ลครับสวยงามนะจังหวะนี้ผมจะขอเลือกมาลงตรงนี้ครับนะข้างหลังของนาเดียนั่นเองเนาะทำการติด buff มะนาวเน่าใส่เขานะครับนะ เขาติดไหมไม่ติดเหรอ อ๋อไม่ออก ถ้าเกิดติด buff มะนาวเน่าเนี่ยข้อดีของมันก็คือจะทำให้ ค่าใช้จ่ายอะไรก็แล้วแต่ที่ใช้ marble เนี่ยมันแพงขึ้นมันทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ย สร้างเมืองได้ยากมากยิ่งขึ้นนั่นเองเนาะเดี๋ยวขอลองอีกตาหนึ่งแล้วกันนะ ผมคิดว่า เราไปเล่นด่านอันนั้นดีกว่านะเอ้าไม่ทันละ อะไรครับเนี่ย เหมือนเขาจะมาแจกอันนั้นให้หรือเปล่าอ่ะผมเคยเห็นอยู่นะเอาละเดี๋ยวเราขอทอยเต๋าก่อนแล้วก็ค่อยมาส่องจี้เครื่องรางกันนะครับนะ จี้เครื่องงางจี้เครื่องงาง ผมทอย4ไปแล้วกันนะ โอเคครับ ได้อยู่ได้อยู่ แล้วก็มาสร้างเมืองฝั่งนี้นะ แล้วเดี๋ยวเราจะทอย12ครับนะแล้วจังหวะนี้โล่ไม่ได้ครับไม่ได้ชาร์จไม่เป็นไร ทอย12ไปอีกครั้งหนึ่งครับนะ เป่าน้ำเต้าด้วยความรุนแรง ทอย7ไปอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วจังหวะนี้เราจะกลับมาสร้างแลนด์มาร์คนะครับนะ รู้สึกว่าเขาจะมีโดรนไหมแต่ไม่เป็นไรครับนะ รองเท้าโล่ชาร์จโล่อีกหนึ่งขั้นเนาะมีหมวกเกี้ยวมีปืนหมัดสวิชดาร์กโดนก๊อปปี้บริจาคแล้วก็อุปกรณ์เขียนแบบจรวดเนาะส่วนตัวละครเขาเป็นตัวละคร S เพราะฉะนั้นเขาไม่มีตัวละครในการโจมตียกเว้นปืนหมัดสวิชนะครับเนาะ จังหวะนี้เขาสลายโล่ไปแล้วหนึ่งขั้นแต่เรายังมีหมวกครับนะแต่ก็ไว้ใจไม่ได้แหละ แล้วจังหวะนี้ลูกไฟไม่ออกให้เราเลยนะครับนะ อาจจะลำบากน่าดูครับป่า12ไปไม่ได้ไม่เป็นไรครับนะ ลุ้นแปนยานครับแปนยานออกนะ แลนผุดเขาดีจริงๆครับนะของเขาดีจริงว่ะ 40% นี่ผุดดีจังลูกไฟออกไหมครับ แล้วจังหวะนี้ลูกไฟยังคงไม่ออกครับนะ เดี๋ยวเราทอย12ไปก่อนครับออก9นะตามระเบียบ เคลื่อนย้ายทันทีครับเนาะเดี๋ยวเราเคลื่อนย้ายมาถอดมาตรงนี้ก่อนดีกว่านะพยายามสร้างแลนด์มาร์คให้ครบทุกลายเนาะชีวิตคุณจะราบรื่นมากยิ่งขึ้น จังหวะนี้ต้องลุ้นให้เขาสร้างเมืองแล้วเราก็จะได้นั้นเนาะจะได้ลูกไฟสักทีหนึ่งเนาะเปอร์เซ็นต์ลูกไฟมันอยู่ที่ประมาณ50นะอ้าวแล้วเหมือนเขาตั้งใจมาตกเมืองเราทันทีนะ คิดว่าน่าจะมาแจกแต้มนะครับนะ น่าจะเป็นคนมาเล่นแจกแต้มให้ทุกคนอะไรแบบนี้นะ โอเคเดี๋ยวไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราสวิชไปตรงทางด้านของ map ลูกโป่งกันเลยดีกว่าครับ let's go แล้วเรามาเจอเป็นทางด้านของ The Eloni นั่นเองนะครับเนาะ Evo Eloni นะแล้วเขาได้เริ่มก่อนเป็นคนแรกด้วยครับนะอ้าวลำบากแล้วครับจังหวะนี้เพราะว่าเอโลนี่เขาเป็นตัวที่วิกได้ง่ายนะต้องลุ้นให้ทางด้านโดนระเบิดของเราทำงานให้ดีนะครับนะ หมวกไทเทเนียม มอนสเตอร์มัดโดนสร้างโล่แล้วก็เป็นทางด้านของโดนพิทักษ์วิตอรี่นะครับนะอ้าวแล้วจังหวะนี้เขาไม่สร้างเมืองหรอ ไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นนะแต่ว่า ถือว่าก็โชคดีของเราไปแล้วกันนะ จังหวะนี้ผุดไหมครับไม่ผุดเนาะ 50% นะ สทับ55แล้วนะจังหวะนี้ กด4ไปครับนะ ออก2ครับถือว่ายังแย่นะครับเนี่ยโอ้เราได้การ์ดส่วนลดมาจังหวะนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ผมทอย4ไปดีกว่าไหม ตรงนี้น่าจะทอย2ไปอีกรอบหนึ่งนะครับนะไม่คุ้มเลย โอ้แล้วจังหวะนี้ กระดาษไปครับนะ เสมอเนาะพยายามตาแรกเนี่ยเปิดมาครั้งแรกพยายามเอากระดาษเนาะเพราะรู้สึกว่าคนเขาชอบออกค้อนกันนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับดวงด้วยแล้วจังหวะนี้เขาทอย3มานะโอ้ยไอ้เหี้ยทะลุม่วงโอ้โห โอ้โหทะลุหน้าตาเฉยเลย เลวมาก เร็วมากบอกเลยเร็วมากๆโอ้ยโดนแล้วโดนแล้ว โอ้ดีนะมีบัตรส่วนลด ไม่งั้นตายไปแล้ว จังหวะนี้คือเรายังไม่มีเมืองเลยนะแล้วทอยออกมาไม่ได้เบิ้ลเลยนะ เละงานหยาบแล้วจังหวะนี้คือโอ้โหแปนไม่ออก งี้จะเอาไงครับเนี่ย โอ้โหแล้วเขาออกกระดาษนะครับนะ เราไม่มีเมืองเลยนะตอนนี้พูดตรงๆนะอาภัพมาก ไม่มีเมืองสักชิ้นหนึ่ง เกมนี้ถือว่าเป็นเกมที่อาภัพสุดๆเลยนะ แล้วทอยไปข้างหน้าครับนะ เขาไม่มีทอยหน้าหลังใช่ไหมโอเคได้อยู่ อ๋อแล้วเตะเขาออกดีจังอ่ะ 60% นี่ติดดีๆนะ ลูกไฟมาแล้วครับจังหวะนี้ต้องสร้างแลนด์มาร์คให้ได้เนาะจะได้ปิดงานกันสักทีหนึ่งนะโหแล้วเอลโลนี่เขาออกดีจังเลยครับ อะไรกันครับคุณผู้ชม แล้ววิ่งไหมโอเคไม่วิ่งครับเนาะดีไป ถ้าวิ่งนี่ร้องนะโอ้โหแล้วกด2ออก12ไปครับกด12ออก6แล้ว เป็นทับถมไปที่50ไป 70% แล้วนะ จังหวะนี้จะได้สักทีหนึ่งไหมเนี่ย ได้เมืองเข้ามาละ เดี๋ยวเราป้ายไปตรงนี้ก่อนป้ายนี้ก่อน พยายามกันวิกลายแรกเข้าไปก่อนแล้วกันนะจังหวะนี้ คือจังหวะนี้คือ แป้นเราไม่ออกแล้วเราโดนสลายหมวกจนหมดแล้วนะ คือแป้นเราทับถมอยู่ที่80แล้วนะจังหวะนี้ แล้วโดนสลายของไปด้วยนะ จังหวะนี้โอ้แล้วเขามาปิดเมืองตัวเองแล้วจังหวะนี้นะ อันตรายมากครับแล้วเราโดนเรียกแล้วนะเพราะเราไม่มีของแล้วจังหวะนี้ อ้าวอ๋อความสามารถยกเลิกค่าผ่านทางฟรี1ครั้งออกเนาะ ก็ว่าอะไรมันติด เบิ้ล2ไปครับนะ โอเค แล้วเราทอย4ไปครับนะ จังหวะนี้ต้องเล่นแล้วครับนะ ต้องเล่นให้ได้ครับนะเขาไม่มีเขาทะลุหมวกด้วยเช่นกันเนาะ ตัดการ์ดจะทำงานไหมไม่ทำงานนะ เฮงซวยเหมือนเดิม จังหวะนี้โยนไป โอ้เอ้าไม่ออกโหโยนเราไม่ออกเนาะ งานหยาบแล้วครับเนาะขอขายเมืองก่อนดีกว่านะ แล้วจังหวะนี้คือเขาจะนั้นกันแล้วนะ โอเคแต่เราปิดเมืองมาได้อยู่ปิดเมืองมาได้อยู่พอกู้ได้ครับนะ ยังพอใจกู้มาได้อยู่นะเดี๋ยวขอดูก่อน2 โอเคปิดตรงนี้แล้วกันนะ อ้าวทำไมไปปิดตรงนั้นอ่ะ เอ้า หรือว่าผมกดไม่ทันเหรอ อะไรของเขาอ่ะโอ้แพ้แล้วนะ อ๋อผมกดไม่ทันเหรอวะ รอบนี้เรียกได้ว่าไม่อวยเลยนะ ของเขาไม่ออกอะไรเลยนะ โอเค โดยสรุปภาพรวมของซาโฮก็ประมาณเพียงเท่านี้นะครับเนาะก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิวซาโฮนะ ข้อดีของมันก็ถือว่า ถ้าเกิดมันเป็นตัวที่แบบยื้อตั้งแต่กลางเกมเป็นต้นไปเนี่ยมันจะเล่นได้โหดมากเพราะว่ายิ่งท้ายเกมเท่าไหร่แลนด์มาร์คมันยิ่งเยอะซาโฮจะได้เล่นง่ายมากนะครับเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูด้วยว่า skill ลูกไฟของคุณเนี่ยออกไหมเนาะแล้วก็โดนตานั้นเนี่ยคุณโดนพลังแห่งเกมอวยเล่นหรือเปล่านะครับนะเกมล่าสุดเมื่อกี้ก็เป็นเกมที่เราโดนพลังอวยเล่นนั่นเองนะครับนะ ลักษณะก็จะประมาณนั้นเลยเนาะ โอเคครับข้อดี ประมาณนี้นะครับแนวทางการเล่นซาโฮเนี่ยสามารถยืมจี้ไปใช้ในการจัดได้เนาะหรือจะสามารถเปลี่ยนเป็นอันอื่นก็ได้นะครับเดี๋ยวพาไปดูนิดนึงเนาะเสริมนิดนึงเผื่อใครอยากรู้เนาะเป็นทางด้านของ ไพ่ทาโร่ Dark Bear เอ้ยไพ่ทาโร่หมีนั่นเองนะครับนะเผื่อใครยังไม่รู้เนาะ เดี๋ยวนะขอดูก่อน โอเคนี่ไพ่ทาโร่หมีน่ารักนะครับเนาะมันมีความสามารถเตะแบบสุ่มนะครับเนาะช่วยในการเล่นได้อย่างดีเลยเพราะฉะนั้นก็เอามาเล่นกับซาโฮก็ได้นะครับช่วยให้เมืองแพงมากยิ่งขึ้นเนาะอาจจะถอดรองเท้าโล่ออกก็ได้นะแล้วก็ใส่เป็นน้องไอ ไพ่ทาโร่เตะนั่นเองนะครับเนาะเพราะว่ามันช่วยในการสลายโล่ได้เร็วขึ้นในกรณีที่ skill ลูกไฟเราไม่ค่อยออกอะไรประมาณนั้นเนาะโอเคทั้งหมดทั้งมวลก็ประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเนาะสำหรับใครที่ยังไม่ปิดก็ขออวยพรให้โชคดีนะครับนะส่วนอีเวนต์นี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็น่าจะรีวิวเป็นทางด้านของ Dark Lulubelle อีกคลิปหนึ่งให้นะครับนะยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะ โอเคครับไปละครับราตรีสวัสดี